ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  น้ำยาแอร์น้อยนะครับ แต่ว่ายังเย็นอยู่ครับนี่ตอนนี้อากาศมันเย็น <laughs> ตอนนี้อากาศมันเย็นก็ยังเย็นอยู่ รถที่เขาเพิ่งไปเติมน้ำยามาได้ ไม่ถึงอาทิตย์ฮะ ตอนนี้น้ำยาหายอีกแล้ว ตรวจเช็คหารอยรั่วรอยซึมครับ ส่องกล้องดูมันก็ยัง ก็มีคราบหน่อยๆแต่มันก็ไม่ชัดเจน ต้องถอดดูอย่างเดียวนะครับ ท่อน้ำทิ้งก็ มีคราบ ท่อน้ำทิ้งก็มีคราบนะครับคราบ ข้างนอกไม่มีเลย ตัวไหนจะถอดยากนิดนึงครับ ตัวไหนเราต้องใช้ เครื่องมือ อันนี้ถอดแบบไม่ยกหน้าปัดครับ ถอดไม่ยกหน้าปัดครับ มันต้องทำสองมือ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว ตัวในออกมาแล้ว ตัวในนี่ ออกมาแล้ว3ตัวฝั่งนี้ ฝั่งนี้3ตัวออกมาแล้วครับ3ตัวออกแล้ว เดี๋ยวไปฝั่งนู้น ไปนับตัวในนู่นนะครับ ข้างในนู่น ข้างในนู่นเนี่ย จะถอดยาก ตรงนี้ก็ถอดง่ายอยู่ โอเคถอดก่อนครับต้องถอดสองมือ ต้องทำสองมือครับต้องทำสองมือ ต้องทำสองมือครับต้องทำสองมือพวกนี้ ถ้าเราคลายได้เราก็จะมือหมุนออก เอามาแล้วครับเอามาแล้ว เอามาแล้วครับ3 ตัว ฝั่งนี้ก็3 ตัวฝั่งนู้น2 ตัว3 ตัวเหมือนกัน ไปเรื่อยมานะครับเนี่ย เขาเคยไปถอดตู้แอร์มาครั้งหนึ่งแล้วครับ นี่เลื่อยขาดเลย ไม่รู้ทำที่ไหนมานะครับ เนี่ยถ้าเราเจอช่างไม่ชำนาญงานเราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ นะครับเขาไปเลื่อยออกเลย มันเสียหายไหม มันก็ไม่เสียหายหรอกครับแต่มัน เสียทรงไปแค่นั้นเอง น่าจะอะไร ยึดให้เขาหน่อยนะ ก็ถอดพวกอื่นต่อไปครับ มือหนึ่งทำมือหนึ่งถ่ายครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ ซูมอเตอร์ นะครับ ที่มันแคบข้างในที่มันแคบ โอ้ ต้องถอดนะข้างใน อ๋อ นู่น ตัวนี้ ตัวบนนี้ โอ้ ที่มันแคบ ที่มัน ที่มันแคบ ที่มันแคบ ปวดแขนนะครับ วันนี้ต้องเอี้ยว โอ้ย ต้องเอี้ยว ต้องนี่ มันปวดแขนนะ น็อตตัวไหนก็ถอดมาแล้วครับ ตัวไหนถอดมาแล้ว น่าทำงานสองมือ ทำมือเดียวไม่ได้ มาแล้ว มาแล้ว ซึม ออกมาแล้วครับ จะซึมไหมครับ แต่พวกซึมเนี่ยหายากนะครับพวกรอยซึมนะ พอเย็นน่าจะซึม นะครับ